โอ้ตรงเอาเลยครับนี่ น้องวัวกำลังสิออก หัวหน้าเพิ่นกำลัง เอากะละมังห้องไว้ มันอยากอายบ่วะ เบ่งเบ่งเบ่ง
เปื้อนมันล้างยากเปื้อนมันล้างยาก
บ่มันอยากอายมันบ่เบ่งอะ
อ๋อ มันบ่ทันฮอดยามออกลูกบ่ทันฮอดชั่วโมงอยู่นี่
ติ
เออ
โอ้หาเมืองยากเด้ครับของจั่งซี้ ให้เมืองจ๋าๆเลยครับ คือว่ามันบางโตมันก็อยากอายบ่ให้เบิ่งเด้ครับพี่น้อง
ถึงว่านี่มันคุ้นมัน
เออ
บ่ตื่น
บางคนบ่เคยเห็นในเด็กสมัยใหม่ แบบนี้หาเบิ่งยากเลยครับ
แม่ออกมาบ่ได้กินฮอดน้อง
แม่นดิ
แม่มันกินหมด
แม่นกินเบิดงัวผมมีทองดำเด้
ออกลูกโดยบ่ฮู้โตเลยบ่
<laughs>
ไปก่อน
สะสมเวลาครับ
โอ้ยจะตายท้องบ่
อยากอายกองบ่ อยากอายผมบ่นี่ ขออนุญาตสะสมเวลา3 นาทีบ่โดนหรอกครับ เบ่งเบ่งเบ่ง
ไม่เพราะว่าให้มันเป็นธรรมชาติปกติเขาดึงเลยเขาออกมายาวกว่านี้ พอยามใส่อันนั้นมันน้องมันขาดมันก็ไล่ลำบากไล่มา
อืม อยากอายบ่มันอยากอายผม นั่นน่ะ อันนั้นมันห่วงลูกบ่นี่ ห่วงลูกบ่ มันห่วงผมดิ หามุมกล้องก่อน มา ใส่ปุ๋ยพอดีเลย
ใส่วันมาแล้ว
ใส่มาแล้ว <laughs> ปุ๋ยบ่พอ
แม่เบนว่าใส่สามสองหอดคำมาแล้วอีก
<coughs> บ่นี่ผมจะเอาไปใส่หน้า เมถ้ำติดบ้านติดวัด มา ปุ๋ยมันเหลือ ว่านนี่
หลุดออกมาเรื่อยๆของมันอยู่ค่อยๆ
เออ
พยายามให้มันนั่นบ่หาดึงเหรอ ปกติทำนี่เขาดึงเลยแล้วมันใจอะไร ตรงเอาสุโธได้แมวหันมันโตบางนั้นมันออกมาแม่มันก็ตรงเอาเลยไม่อยากให้มันเปื้อนออกมาเลย
แม่นอยู่ มันหยา
หลางหน้าพวกนี้มันเป็นเศษมันติดไข่ติดอย่างมันติดเศษเฟื่องเศษอย่าง
แม่น ยำ
แต่ว่าลูกมันขยันกินนมดีกินตั้งแต่ลูกขึ้นมาเนี่ยกินอย่างเดียวบนนี้ คุ้มกินอย่างเดียวนมนี่ แรงมันก็แรง
ห่วงลูกมันบ่
ยัง ตอนนี้บ่ทันออก
ออกไอ้โดนบ่ลุง
ตอน 3 โมงอะ
ขอบคุณครับที่รับชมครับ ฝากไปใส่ปุ๋ยก่อน ฝนสิตกครับ สวัสดีครับผม